สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ รักษาสัตว์เลี้ยงของตัวเองจากประสบการณ์นะครับ ครับวันนี้ ผมเองมี ความรู้ข้างคอกนะครับ จะนำมา พูดคุย กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆทท่านนะครับ วันนี้จะมาขอคุยเกี่ยวกับเรื่อง ควายหางดอก เลี้ยงได้ไหมนะครับ ซึ่งโบราณคนเฒ่าคนแก่จะถือมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางภาคอีสาน จะถือกันมากเลยว่าควายหางดอก ไม่ซื้อไม่ขายไม่เลี้ยงกันนะ ซึ่งจากประสบการณ์ผมเอง อ่าผมเองนี่ ก็มีควายหางดอกอยู่นะครับ อ่าแม่นี้เลยครับแม่ไข่มุกเนี่ย นะครับ <coughs> แม่ไข่มุกนี่อยู่กับผมมา ผมขอซื้อจากเสี่ยเฮงมาตอนนั้นอายุสองเดือน นะครับราคาห้าหมื่นบาท แล้วก็เป็นควายหางดอกด้วยนะครับสังเกตดูที่หางจะดอกชัดเห็นหางชัดเจนเลย ครับตอนนั้นขอซื้อมาก็อายุสิบเอ่อสองเดือนนะฮะสองเดือนแล้วก็ พอได้สิบเอ็ดเดือนเสี่ยเฮงก็ส่งมอบ ซึ่ง <coughs> ก็อยู่กับผมมาสี่ปีกว่าให้ลูกมาสามตัวแล้วนะฮะเขาไม่ให้ลูกสามตัวแล้ว อ่าตอนนี้เหลือ อ่านู่นครับอยู่ตัวผู้อยู่โน่นตัวริมสุดนั่นตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเมียส่วนพี่ชายของ ลูกชายตัวแรกของเขาไปอยู่ที่ปทุมแล้วนะฮะไปอยู่บ้านลูกศิษย์ ครับเนี่ย เขาให้ลูกสามตัวนี้ไม่มีหางดอกเลยนะฮะหางไม่ดอกเลย อ่าตัวนี้ ก็เลี้ยงกันมาอยู่กันมาก็ไม่เห็นว่าไม่ไม่ไม่เห็นว่าจะเป็น ข้อไม่ดีตรงไหนนะครับ ก็เนี่ยให้ลูกมาสามตัวก็สวยๆมากๆเลยนะฮะลูกชายก็ลูกชายเขาก็ราคาหลักแสน นะครับอย่างลูกสาวเนี่ยนะดูหน้าตาก็ สวยมาก ลำตัวก็สวยมาก ก็ไม่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องขายไปเป็นเนื้อนะครับ ตัวผมเอง ผมไม่มีความเชื่อเรื่องนี้นะครับไม่เชื่อเรื่องควายหางดอกวัวหางดอกอะไรเนี่ยเพราะว่า ในเมื่อเราทำอุตสาหกรรมวัว วัวออกลูกมาก็ขายได้ทุกตัวแหละครับนะครับขออย่าให้ตายอย่างเดียว ครับควายที่ไม่แข็งแรงที่ครับที่ไม่น่าซื้อมาควายป่วยควายเอ่อเป็นหมันอะไรเงี้ยครับถ้าตราบใดที่เขายังให้ลูกได้ ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องเอาไปเชือดหรือว่า ไม่ซื้อไม่ขายกันนะครับ อย่างอย่างแม่ควายแม่ไข่มุกตัวเนี้ย ถ้าพูดกันง่ายๆมาขอซื้อผมแสนหนึ่งผมไม่ขายนะครับ <laughs> เพราะว่าถึงแม้เขาจะเป็นควายหางดอกก็จริง แต่ขอโทษทีนะครับแสนหนึ่งไม่ขาย นี่ครับหางดอกชัดเจน ไข่มุกไข่มุกลูก นะ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นนะครับเห็นหางนะ ก็ช่วงปลายปลายหางก็จะดอกขาวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ความเชื่อโบราณนะครับก็บางส่วนก็ดีนะครับบางส่วนก็เชื่อได้ก็ดีแต่แต่ยุคทุกวันนี้มันเป็นยุค สี่จุดศูนย์ แล้ว สี่จุดศูนย์ แล้ว ความเชื่อบางอย่างเราก็ต้องเอาเหตุและผลมาหักล้างกันนะครับ อย่าง อย่างเขาบอกว่าโบราณบอกว่า <coughs> อย่าลากหม้อหุงข้าวกับพื้น สาเหตุที่สมัยโบราณลากกับพื้นไม่ได้เพราะว่าเขาหุงถ่านนะครับหุงเตาถ่าน ก็ถ้าลากกับพื้นก็ไม้ก็พื้นไม้สมัยก่อนโบราณก็เป็นพื้นไม้พื้นไม้ก็จะดำ <laughs> แต่ทุกวันนี้เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าลากเท่าไหร่มันก็ไม่ดำครับลากเท่าไหร่ก็ไม่ดำครับ คำสอนโบราณดีนะครับดีแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องมันมันเป็นยุคใหม่เป็นยุคที่โลกโซเชียลนะครับ ซึ่ง บางอย่างก็ปฏิบัติตามก็ดีบางอย่างไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามแล้วนะครับเพราะทุกวันนี้ ยุคโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง แม่ควายสวยๆนะครับหุ่นดีๆถึงหางจะดอกก็ส่งลูกดีๆเนี่ย เขาก็น่าจะอยู่ต่อนะครับเขาก็น่าจะอยู่ต่อ เนี่ยครับ เนี่ยเพราะเพราะราคาเพราะควายหางดอกนะครับถึงราคาห้าหมื่นบาทผมซื้อมาตอนสองเดือน แต่สมัยก่อนก็แพงแล้วนะครับห้าหมื่นบาทก็ถือว่าแพงมากแล้วล่ะ นะ แต่ผมเองเลี้ยงมาสี่ห้าปี ไม่เคยเห็นมีโทษอะไรเลยนะครับให้ลูกผมสามตัวมีแต่ เนี่ยครับหุ่นอย่างเงี้ยไม่ชอบได้ยังไงครับเนาะ ลูกชายเขาก็หุ่นอย่างเงี้ยแหละครับลูกชายแม่ไข่มุกก็หุ่นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะ นำมาเป็นเรื่องพูดคุยวันนี้กับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า อย่าไปรังเกียจเขาเลยครับ ถึงแม้จะเป็นควายหางดอก เขาก็มีลูกให้เราได้ ครับ ตัวที่เราไม่สมควรซื้อมาคือควายเป็นหมันควายมีปัญหามดลูกผสมติดยากนั่นแหละครับสมควรที่จะรังเกียจ แล้วก็ผมก็มีวิธีแก้นะครับ <coughs> มีวิธีแก้ควายหางดอกเนี่ย ผมก็เอาเผือกผสมเลยฮะให้มันดอกทั้งตัวไปเลย <laughs> ให้มันออกลูกเผือกเนี่ยพ่อนี้ผมก็ใช้เผือกผสมนะครับแต่ก็ไม่ยอมออกเผือกเนี่ย ใช้พ่อพันธุ์เผือกผสม ก็ออกมาเป็นดำ อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะฮะตัวนี้ควายสองเดือนนะครับน้องเข้าเอ่อน้องปิ่น ปิ่นนี่สองเดือนกว่าแล้ว นะครับอายุควายสองเดือนกว่าหน่วยก้านหุ่นอย่างนี้ แม่ถึงแม่แม่เขาจะหางดอกก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะเลี้ยงแม่หางดอกตัวเนี้ยแม่ไข่มุกเนี่ย จนกว่า ไม่ควายก็ผมนะครับตายจากกันแน่นอน เพราะว่า เขาเป็นควายที่โตมาด้วยกันโตมากับมือผมแล้วก็อยู่ด้วยกันมานิสัยดีมากครับนิสัยเชื่อง แล้วก็ไม่เกเรไม่ก้าวร้าวให้ลูกปีละตัวปีละตัวทุกปี นะครับเขาเลยไม่ ไม่มีเหตุผลที่จะขายไปเป็นเนื้อนะครับเขาก็สมควรจะเป็นแม่ที่ดีต่อไป แล้วเขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับไม่ได้ถ่ายทอดพันธุกรรม สมัยก่อนผมมีสองตัวนะครับเมื่อก่อนมีแม่พิกุลด้วยแต่แม่พิกุลขายให้น้องเขาไปแล้ว นะครับพิกุลก็หางดอกพิกุลก็ให้ลูกไม่มีหางดอกนะครับ แก้ไขได้ถ้าอยากจะได้ดอกทั้งตัวก็ควายเผือกผสมเลย หลังสุดพิกุลให้ลูกเผือกนะครับให้ลูกเผือก อยู่กับน้องเขาที่เพชรบุรีเอเพชรบูรณ์ ก็ให้ลูกเผือกอันนั้นดอกทั้งตัวเลย <laughs> วิธีแก้ไขควายหางดอกของผมนะครับแก้ง่ายๆผสมควายเผือกเลยครับ <laughs> ครับก็ วันนี้เอา ความรู้ข้างคอกเล็กๆน้อยๆนะครับมาคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ไม่ห่างหายกันไป นะครับ ถ้าเห็นว่าช่องของผมมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเพื่อจะได้อยู่คู่กับพี่น้องคนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวตลอดไปช่องจะได้ไม่หายไปนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากไว้เรื่องควายหางดอกนะครับว่าอย่าไปสนใจเลยนะครับ ราคาถูกๆยิ่งดีใหญ่ซื้อมาเลี้ยงเลยครับสวัสดีครับ